ขอบคุณเป็นกำลังใจ นักร้องที่มีพลังเสียงยอดเยี่ยมนะขอบคุณครับ
ครับผมนะ
ค่อยๆเดินลุกค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินลูก
นะขอบคุณนะ
รางวัลไม่มีแล้วลูกเอ้ย
หมดแล้วนี่ช่อกุหลาบนี่เป็นรางวัลอย่างดี
นะ ครับ
สำหรับนักร้องนะ
อ่าฮะ
กุหลาบเนี่ยเปรียบเสมือนมาลัยน้ำใจเพราะนั้นเรามอบกุหลาบก็ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะ
ครับผม
ท่านผู้เกียรติครับอย่าลืมนะครับจะไปทานอาหารให้อร่อยครัวชุมทางใกล้วัดหัวโพตำบลหัวโพสองพี่น้องทุกวันเสาร์มีโชว์นะไปด้วยนะฮะขอบพระคุณครับ
ฝากนิดนึง
ครับ
ขนมเปียกปูนกะทิสด
เป็นไงตอนนี้เหลืออะไรเนี่ย
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสิบสองชุด
โอ
แต่ได้ข่าวว่าน้องแซกชุมแพน้องแซกชุมแพ
้ อ๋อพรุ่งนี้โอ้เอ๋เป็นไง เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้วคุณทศพลเนี่ยซื้อไปสองหิ้วแล้ว
โอ้
นี่หัวหน้าที่เจอนี่จะต้องซื้อเพราะของเราอร่อย
โอ้ถ้าพูดถึงทศพลหิมพานต์
อ่า
เป็นนายกสมาคมหนุ่มที่มีน้ำใจพวกเราป่วยไม่สบายนี่ผมนี่โทรหาเลยอ่าปูนพิศักดิ์ไม่สบายอยู่เลยเนี่ย แป๊บเดียวสามนาทีกิ๊กมาเลยนี่เขาเรียกว่าสมกับดูแลศิลปินนักร้องนะเพราะนั้นก็รวยน้ำใจ นะฝากท่านทั้งหลายไปด้วยมีงานบุญงานบวชงานแต่งพ่อครัวแม่ครัวหลับหรือยัง
อ่ะ จ้า ยัง
เขาบอกว่าอย่าลืมให้ทศพลแหล่ให้ฟังด้วยนะโอ้โหวันนี้แถมยินสี่เดี๋ยวมากันทั้งคู่เลย
ก่อนที่จะพบกับทศพลเนี่ย
จ้ะ
ต้องพบกับอาเน่าก่อนนะอาเน่าเขา
เขาเรียกอา นาว
อ่ะ
เอออานาวอานาว
อันนี้อาเน่าครับอาเน่า ขอเชิญครับคุณดำโฟเอ็ก
ก็ ทีนี้ นะคุณดำ โฟร์ เอส นะไปไหนไปคู่ทศพลไปช่วยกันร้องนะอ่าสวัสดีครับปรบมือหน่อยนะนี่ นี่เป็นพิธีกรส่วนตัวแล้วยังช่วยร้องเพลงอีก
ครับ
สวัสดีครับพ่อไวยพจน์
ไว้ อาดำโฟเอ็ก
ก็มันร้องแทนพ่อไวยพจน์ฉันได้ยินอยู่
ให้กูเพี้ยนๆหน่อยก็ได้ใช้กูเป็นไวยพจน์เลย
ทำไมฮะ
กูยังอยากอยู่อีกสักสิบกว่าปี
ไว้
ปีนี้แค่เจ็ดสิบสี่เอง
โอ้โห
ถ้าอีกสิบปีก็พอไหวนะ ก็เพื่อเป็น
พูดไม่คิด
ทำไม
โอ้โหเราจะเกิดนานอะไรขนาดนั้นแต่ไม่เป็นไรล่ะ
อ่าก็ไม่รู้ว่าปีนี้เจ็ดสิบสี่แล้ว
จ้ะ
ยังมีเมียได้อีกหลายคน
ยังจะคิดอีกเหรอเนี่ยแก
เออมันอยู่ในสมอง
โอ้โห
เอาอย่างนี้แม่เสียเวลานักร้องเยอะ
จ้ะ
เราจะให้พบกับอ่า นักแหล่
นักแหล่
อ่า
โดยเฉพาะถ้ารู้จักกันดีไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านก็รู้จัก
ครับ
โอ้โห
วันนี้เราขอบคุณที่มีโอกาสมาย้อนหลังสามสิบปีของการจากไปของพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับผม
ครับ
เรามาพบกับยอดนักแหล่ลูกทุ่งแห่งประเทศไทยยุคปัจจุบันครับปรบมือต้อนรับทศพลหิมพานต์ครับ
ครับผม เชิญครับ
แล้วก็นายกสมาคมนักร้องทุ่งแห่งประเทศไทย
มารวมน้ำใจกันตรงนี้ฮะ
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันทางก็นาขอสั่งเอาไว้ลังอล
เอาพ่อ อ๋อ คุณตกใจ
กูกำลังจะร้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่นายกกูเองเนี่ย
เอาเหรอ
สวัสดีครับ
เอาปรบมือนะ
สวัสดีจ้าโอ้โหพระคุณวันละกักเลยเหรอ
วันละกักเลย
ไม่เอาไม่เอามีกักเอาแบบเวอร์ชันเดิมๆอ่ะร้องอย่างนี้พ่อ
เอายังไง ยังไงลองซิ
ฟังนะพ่อนะโอ้นี่น้องนะโอ้นี่น้องนะแม่ทองพันช่าง
จ้า
ที่หน้าพ่อสั่ง ก่อนบัวใจ วันนี้แล้วน้องที่ขอลาน้องนะวางใจไม้ปอง ผมมาใจ ปฏิบัติแบบองค์ มานาพระสงฆ์ไทยแล้วก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนมแม่
เป็นชาวไทยมุ่งให้ธรรมะ บวชเป็นพระมาเรียนรู้อบรม พรรษาแก้วตาคงทรงคงจะรวมพิลมว่าคองรักการ
นักบวชหัวใจ มาหนาไม่ไหวที่ยิ้มรับสักนิดแม่เกลียวรักก็จะได้มันละถึงพี่จากไกลเพราะแต่ผู้ใจผูกพันเดียวจากแจ่มจันทร์เนนาขอเพียงกาย
จงรักจริง เหมือนดังว่าจาอย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้ ว่ารักที่นะว่ารักที่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยาวมา
วันกลัวชายเอ๋ย มาจากตัดร้อนเลยรักที่จะกลอน ว่าขาดสมบัติกลัวรักจะล้มเพราะลมมาชายผ่านรวงโรยแหลกรานด้วยคำลวงแน่
แม่สื่อกระสาวหัวยาวให้จิตละผู้ยอเพราะแกจิตพอเด็ดยอดแก่งยวงพอรักคนใหม่ เขาเข้ามาก่อนที่เป็นรักก่อนเกินน้ำตาหลังลุก
เราว่าเจ้าดอกเอ๋ย แม่บุญ สะบงนะอย่าลงคำลวงแล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลย
ถ้าใจถอยว่าเลื่อนลอยสะอื้นกลัวจะเป็นอื่น จริงอกเอ้ยลังตาละอาย หัวชายแย่งเชยลังคำพร่ำเคยว่าปลูกตาลไกลตา
สัจจาเวหะ มาตาวาจา ที่ภาวนา ว่าไม่เลิก ไม่เลิกน้องเล
วันละกากวันละแบนวันละกากเลยหนาโซดาไม่ต้อง
จบแล้วจ้า ขอบคุณมากแม่จ๋าแม่เดินหน้าไปหน่อยแม่อยู่อย่างนี้จะเห็นแค่เข่าผมมาเสแม่เดินไปงุ้นหน่อย เดินหน้าหน่อยเดินไปหน้าหน่อย แม่เดินไปข้างหน้าหน่อย เออ เออ อ่าได้มา
เอาปรบมือดังๆให้ทศพลและดำโฟเอส
อ่าอยู่ไกลๆกันตรงนี้เออถ้าเกิดงานเห็นแต่หัวเข่าแล้วก็ เขาขอเพลงกาข้าพริกใหม่ต้องขอพัฒนาภัยอยากจะร้องวันนี้นึกอยากจะร้องเพลงของพี่พึ่ง นะไม่เคยร้องเลยเพิ่งทวนเมื่อกี้นี้ด้วยตอนแรกว่าจะร้องอ่าไม้ขันหมาก
ใช่
พอดียิปซีเขาบอกหนูจะร้องเองก็ต้องเปลี่ยนเพลงกระทันหัน
เอาเพลงที่มันมัน
เพิ่งเพิ่งซ้อมในรถเมื่อกี้
ใช่สิ
ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่า
ลองดู
แต่อยากจะร้องเพราะว่าลำลึกนึกถึงสามสิบปีของพี่พึ่ง
ใช่
บทเพลงคนดัง
คนดังลืมหลังควาย
ลืมหลังควายอ้า
ภาษาอีสาน
ว
เฮ้ย
ช่วยกันนะ
ได้ลองดู
อ่ะ โอ้โหพ่อคุณเจ็ดสิบสี่นะเนี่ยนะ
ยังไหวอยู่
นึกไว้ทุกนาทีหากเขาไปได้ดีเขาคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเมื่อนักหลังควายเมื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดี๋ยวเดียวเริ่มกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อรวง ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวง ทิ้งให้สาวหน้านอนน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อลวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ทำให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลัง ควาย
ต่อจากทศพลเป็นหน้าที่ของยิปซีสีสาคร โวเอสไทยแลนด์นำเสนอ ลำลึกพุ่มพวงดวงจันทร์
ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงที่ให้สาวหน้านอนน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อลวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ทำให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลื หลัง ควาย ขอบคุณมากครับโอ้
สมกับเป็นนายกจริงๆนะทศพลผ่านไปขนาดเพลงผู้พวงยังร้องได้อ่ะสุดยอดมากเลยอ่ะ
อะ อะทำไมอ่ะ จริงๆแล้วจะบอกว่า
ฮะ
พุ่มพวงดวงจันทร์พี่พึ่งเนี่ยดังมากๆสุดๆตอนผมเป็นเณรกำลังดังในนามสำเร็จสมบูรณ์
ครับ
ผมเนี่ยแอบหลวงพ่อร้องเพลงของพี่พึ่งเนี่ยประจำ
เอาอย่างนั้นด้วยเหรอ
เพราะ เพราะเสียงเนี่ยเราเสียงเด็กพี่พึ่งผู้หญิงเสียงมันจะเสียงโทนเดียวกัน
ตอนอยู่วัดต้นสนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่วัด
สุวรรณาราม
วัดอะไรนะวัด สุบรรณารามหนองปริงนครส้วรรค์
โอ แสดงว่าแอบชอบเพลงพุ่มพวง
แอบร้องประจำพระเณรก็ห้ามร้องเพลงไงก็แอบร้องอยู่เรื่อย
ใช่ใช่
ครับเอาละนะพวกเราศิลปินทุกคนก็มาด้วยความระลึกนึกถึงเนาะนะครับราชินีลูกทุ่งของเมืองไทยเราด้วยความเขาเรียกว่ารักและรำลึกนึกถึงตลอดเวลาพวกเราก็มาแสดงความนึกถึงกันนะสามสิบปีแล้วผ่านไปไวเหลือ
ใช่ ครับ
ครับ
เกิน
คราวนี้ช่วงต่อไปเป็นหน้าที่ของสามสมาคม
อ่ะ ครับ
ศิลปินที่มาร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะศิลปินสมาคมตลกแห่งประเทศไทย
ครับ ครับผม
ศิลปินนักเพลงแห่งประเทศไทยโดยคุณนกปฏิพัฒน์
ครับ
อ่า
แล้วก็ศิลปินสมาคมนักร้องลูกทุ่ง
บริพันธ์
ครับ
แห่งประเทศไทยโดยท่านนายกสมาคม
นี่
หัวหน้าทศพลหิมพานต์
จ้า
มอบเงินช่วยเหลือค่าน้ำมันเดินทางของแดนเซอร์
อ๋อครับ
โอ้
อ่า
ขอบคุณแดนเซอร์ทั้งหลาย
ครับ
แล้วเชิญเขาเรียกประธานใหญ่ฮะ
ประธานประธานโอ่งประธานโอ่ง
คุณสลักจิตดวงจันทร์ครับ
ครับเชิญคุณสลักจิตครับท่านประธานครับ
เชิญแดนเซอร์บนเวทีด้วย
ครับในนามสามสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยโดยคุณนายกนกบริพันธ์
ครับ
ครับผม
ครับ
นายกโอบะเสียงเหนือนั่นก็คือนายกสมาคมตลกประเทศไทย
ครับ
แล้วก็สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยโดยผมที่เป็นนายกอยู่เนาะ
อ่า
ขอเชิญพี่โอครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ท่านประธานโอ่งมาแล้ว
แต่แล้วก็มีแล้วก็มีเพิ่งเดินมาอุ้ย นั่นเชียครับก็ขอมอบให้กับคุณโอไว้นะครับขอบคุณมากครับครับผม
ขอบคุณมากครับท่านนายก
ช่างภาพบันทึกภาพเอาไว้เป็นอภยานด้วย มอบให้แล้ว
เขาเรียกที่ระลึก
อันนี้ช่องไทยรัฐทีวีนะ
ขอบคุณทุกช่องนะ
ครับผมและทุกช่อง
มาข่าวสารที่วัดทับกระดานนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ทั้งสองสมาคมนะขอบคุณ
ครับ
ครับ
นายกด้วย
เราล่ำลากันไปก่อนเนาะศิลปินเยอะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณครับ นายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยดูแลศิลปินเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะท่านนายกทศพลท่านก็ด้วยความเอ็นดูดูแลจริงๆนะครับหาคนดีเช่นนี้ไม่ได้มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานบันเทิงงานร้องเพลงนะก็หมอทำขวัญก็นึกถึงทศพลก็แล้วกันนะครับ
ครับผมแล้วคนนี้ก็เป็นหมอทำขวัญอีกหนึ่งท่าน
นี่ไม่ธรรมดาจากบริษัท โฟร์ เอส Thailand ยิปซีศรีสาครประเภทเพลงแหล่
ครับ ครับ
คู่นี้ทีเด็ดเลยนะครับ
อ่า
อ่ะเรามาพบกับหลานยิปซีด้วยเพลงไม้ ขันหมาก
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับยิปซีศรีสาครครับ
คู่มาคู่ไม้ ต้องไกล กลับมาลา ลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความรักครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษา ลาบวชปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึกสึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ให้อาวรณ์เมื่อหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอ วาดวิมานเอาไว้ ไม่ได้รู้จะเคียงคู่แนบข้างสร้างเรือนหอ เหมือนจุดไฟ ในน้ำลันตำต่อ จะมาขอฝันข้างเลิกรังไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้ว เขาเปลี่ยนแนวหลัก แต่งงานไป เห็นเขายิ้มเหมือนย้ายผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญคล้ำช้ำระดี ต้อง
กหัก รัก ต้องอกหักรักสลาย ไม่ฉันมาหญิงคนหักหลังน้ำตา เมื่อหน้า นี้ รอยมนมองมัวชั่วชีวิตเหมือนชาตินี้บาปนำมา ช้ำใจ ไปนาน
เสียงปรบมือคือกำลังใจครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นเพลงของคุณพึ่ง
ค่ะ
พุ่มพวงดวงจันทร์เรามาร้องเพื่อรำลึกนึกถึง
ค่ะ
ราชินีเพลงลูกทุ่งที่โด่งดังแล้วก็คนรู้จักทั่วโลกก็ว่าได้
ใช่ค่ะน้องยิปซีก็จริงๆแล้วเนี่ยงานแม่พึ่งนะคะหนูมาทุกปีแต่ว่าสองปีที่แล้วเนี่ยช่วงโควิดนะคะ
จ้ะ ไม่ไม่ได้จัด
ก็เลยไม่ได้จัดไม่มีโอกาสได้มานะคะก็วันนี้ครบรอบสามสิบปีนะคะ
จ้ะ สามสิบปีก็เลขที่ให้ก็เป็นสามศูนย์หรือไม่ก็ศูนย์สาม
เลขสวยด้วย
แหม
นะ
ห้ามให้หวย
กูไม่ได้ให้กูบอกเฉยๆเออใครเชื่อก็
อ๋อไม่เป็นไรบอกเฉย
ค่ะ
ไปแทงไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ต้องออกมาอย่าเสียดายก็แล้วกัน
ใช่ค่ะก็น้องยิปซีนะคะก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมงานแม่พึ่งนะคะก็
จ้ะ
ศิลปินของเราเนี่ย
เยอะมากๆเลย
เยอะมากมายเลยนะคะ
ทุกคืนจะมีนักร้องดังๆที่ท่านรู้จักกันดีแล้วก็นักร้องที่จะนำเสนอเพื่อเป็นการเปิดตัวโปรโมท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ท่านได้รู้จักและอนาคตต่อไปของลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ
อ่า
อะไรนะพรุ่งนี้พบกับพ่อไวพจน์เหรอ
เออมึงมาคนเดียวแล้วกันกูไม่มากูอยู่บ้าน
อ๋อเขาดูอยู่ข้างบน
เหรออ้าวเขาลูกสาวเขานี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้องยิปซี
อ่ะอีกสักเพลงหนึ่ง
พอแล้ว
อ่ะ
ศิลปินเยอะวันนี้
เอาหนูร้องเพลงเดียวเหรอลูกเอาอีกสัก
ร้องแค่เพลงเดียว
ไม่
เพลง
เอาเพลงนึงเหรอ
เอาร้องกันสองเพลง
เออตั้งหน่อยดิแหมกำลังจะ
รู้ยังรู้ยัง
อาจารย์เอา
ฟังเพลินเลย
สั่งรักฝากดาวได้ไหมคะ
ได้อาจารย์ขอฟังสั่งรับฝากดาวหน่อย
เอาเพลงของคุณพึ่ง
จำจำเนื้อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เหรอเอาแล้ว
ไม่เป็นไร
หรือจะเอา
เพลงตัวเองก็ได้เอาเพลงตัวเองก็ได้
เอาผู้ชายในฝันก็ได้ค่ะสนุกสนุกเนาะ
เออเอาเอาเอา เอา
เออดีอะดี
หา
เออ
ฝันร้ายสิมึง
อันนี้ นี่แฟนหนูนะเดี๋ยวว่า
เหรอโอ้ถ้าลูกออกมาจะเป็นรูปร่างยังไงวะเนี่ย
อ้าวสนุกกันต่อนะคะ
ขอบคุณแดนเซอร์ทุกทีมงาน ที่มาจากทางใกล้ทางไกลมาจากสุโขทัยและอีกหลายสถานที่และคุณดาวน้อย
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายและถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันที่หน้าตกฝันฝันเออก็พบว่าผู้ชายยอดดี แล้วพาไปเที่ยวว่าดูนะ แล้วพาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนและเด็ดดอกกับดวนและส่งให้ได้สิ อาเสียผู้ให้ตั้งหลายคนอาเสียอาเสีย ตั้งห้าหกปี ตั้งใจละตื่นตอนตีสี่
หา
แม่
ทำไมเหรอ
เสียดายจัง
จริงเหรอ
เสียดายจัง
ก็วางคิด
รุ่นนี้รุ่นน่าเสียดายหาไม่ได้แล้วนะ
ประคองเอาไว้ประคองเอาไว้ อนุรักษ์เอาไว้
อ้าว
มันอยู่ได้อีกนาน
ไม่ถึงก็จวนที่ทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกอ่ะกระเสียกระสิกและน่ารักน่าดี และเพียรมาอ่อนอ้อซอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆว่าถ้าถูกลวนลามก็จะทำไงดี อะความคิดนะพอหยุดลงปั๊บอะหกหนับอะหกหนับตัวชัดตัวที ตั้งใจและเดินมาเสียนี่
อ่า
แม่ เอาเสียดายจัง เอาเสียดายจัง
โอ้โหมึงยังมีความคิดอีกนะ
ความรู้สึกลึกๆ
เจ็ดสิบสี่แล้วไอ้เวร
ทำตัวให้มันเป็นวัยรุ่นไว้จะได้อายุยืนยาวนาน
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันสักที ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะสีกะสิกน่าน่ารักน่าดี เพียนมาอ่อนอ้อซอ ทำสนอมากดี อาปัดมาละคิดอยู่ว่าว่าถ้าถูกลวนลามก็จะทำไงดี อะความคิดนะพอหยุดลงปั๊บอะหกอะหก ว่าฉันเขาจี ตั้งใจละตื่นมาจะดี
อ่ะ
อุ๊ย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  เสียดายจัง
อ้าว
เสียดายจัง
ไม่น่าเลย
เพลงจบปรบ
เสียงปรบ
ขอบคุณค่ะ
มือดังๆครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้นะคะ
อ่า
ยังไงก็ต้องขอฝากผลงานของน้องยิปซีศรีสาครด้วยนะคะ
ครับ
บวชลูกบวชหลานก็อย่าลืมหาทีมงานน้องยิปซีศรีสาครไปทำขวัญนาคกับคุณอาทศพลด้วยก็ได้
จะหารวมกันก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะมีในทีมงาน
เราแถมพ่อไวยพจน์ไปด้วย
อ๋อ ว่าบ้าง งานงานกระจาย
ค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของหนูแล้วเดี๋ยวฟังศิลปินท่านต่อไปเลยดีกว่า
ครับ อีกเยอะแยะเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับแดมโฟเอสและก็ยิปซีศรีสาครครับ เอ่อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่พอดีผมมันกระเพื่อมเดี๋ยวหลานๆจะล้มนะเจ้าหน้าที่ทากาวนิดนึงนะก็ขอบคุณครับประเดี๋ยวท่านจะได้พบกับเอพจนาโอพจนาพรชัยวรรณศรีแนนซี่ท็อปไลน์และก็ยังจะมีน้องแซคชุมแพ นะสลักจิตดวงจันทร์แล้วก็มีอีกหลายๆศิลปินคนดังๆคอยอยู่ด้านหลังวันนี้ขอให้ชมสบายๆตลกน้อยของเตยเดี๋ยวสักครู่กันนะได้พบกันนะครับอย่าลืมนะครับเวลาจะกลับท่านลืมบอกเลยร้านพระพวกกันนะหมอนข้างสวยๆหมอนยาวหมอนสั้นหมอนเล็กหมอนใหญ่แฟชั่นทันสมัยอยู่ใกล้ๆเวทีท่านเห็นแล้วสวยงามมากนะฮะราคาถูกๆก็ซื้อไปนะครับช่วยกันสนับสนุนนะโอเคไหมครับขอบคุณมากครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ของเวที ท่านผู้เกียรติครับต่อไปนี้ขอให้ท่านได้มีความสุขคนนี้เป็นศิลปินคุณภาพท่านเห็นหน้าแล้วโอ้โหร้องอ๋อพลังเสียงยอดเยี่ยมมากครับใบเฟิร์นสุทธิยาไม้ทองคำ
ถ้ามีเปลวไฟ แล้วไม่มีควันถ้า สุริยันท่าน
พี่น้องครับ
หยุดโค
ปรบมือต้อนรับสาวสวยใบเฟิร์น
จร ตราบใด
ไม้ทองคำสวัสดีลูก
หิน ศิลาแรงพอ ผู้ชายกันล้นคงจะอ่อนลวดลา ยิ่งทำซึ้งซึ้ง คลึมเศร้า นั่นแหละ ถ้าจริงที่แท้ แล้วแสบเหลือ ตาแป๋วเหมือนดังแมวว่า อาจรู้ตอนตายว่าเสือลายพลาดนอน ฉัน เจอ มาแล้วนะเพื่อนทำช้า ติดปืนดูแล้วเหมือนใจอ่อน ยามแทบจะต้องคอยป้อนแม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้ เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านพันสามวันเจอ ที นี่เกือบครึ่งปี แล้วไม่เคยมา แสบแท้แท้นึกว่าแค่ สิมา เพิ่งซึ้งดี อนิจจังทิ้งเจอ ขอเสียงแฟนเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ อนิจจาทิ้งเจอนะคะ วันนี้มาร้องเพลงให้กับแม่พึ่งได้ฟังนะคะ ฉัน เจอ มาแล้วนะเพื่อนทำช้า อิดเอื้อนดูแล้วเหมือนไก่อ่อน ยามกินแทบจะต้องคอยป้อนแม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้ เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านพันสามวันเจอ ที นี่เกือบครึ่งปี แล้วไม่ เคยมาแสบแท้แท้นึกว่าแค่ สิมา เพิ่งซึ้งดีว่า อนิจจัง ทิ้งเจอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้กันในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ ใบเฟิร์นสุทธิยานะคะ หรือว่าในนามที่หลายๆคนรู้จักใบเฟิร์นไม้ทองคำนะคะ